<laughs> โอเคคุยเลย
โอ้เดี๋ยวกูตันนะมึงดึงนะ
ได้ ได้ นี่ไงล่ะครับน้องๆหูยถอนสวยมากไอ้ปื้ม โอ้โหมันคมจังวะคาริมยืนนิ่งอยู่
เห็นไหมบอกแล้วเชื่อมั่นมันดิเชื่อมั่น
เชื่อมันไม่เชื่อมึง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิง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 สิบบาท ยืนเต้นยืนเต้น เดี๋ยวก่อนหนุ่มเดี๋ยวก่อน โอ้โหยังคมเลยอย่างงี้ แล้วดึงซ้าย ยังคม กูแฟดเขี่ยได้เฟยได้เลยนะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ จุก แล้วผมจุก
เออโดนดึง
โอ้ถ้ากูมีฮาร์สตีลนะแจ่มสุดๆนี่ไงโดนกูเฟยกลางอากาศเนี่ย เออ เฮ้ยไม่โดน เออแทง
ช่างมันรอเพื่อน
แต่รีเวนคนนี้ดูไม่ cancel animation ไอ้เหี้ยกูโดนไฟพรอกไง
อะไรของมันอะ
ถ้ามันไม่ cancel animation อะ เฟยง่ายอยู่
มันเข้ามั่วเว้ย
ตีไกล ดึงซ้าย โอ้โหยังคม
เฮ้ยแม่นจริง
โอ้โห
จริงแต่ว่า ไม่เข้านะ
ไกลไปหน่อย <laughs> ไกลไปหน่อย กูโยนตะเกียงเอาไว้ติดไง นี่ไงเฟยเข้าลิง ใครใครใครใช้ให้มึงกันตีใครใครใครก่อนใครก่อนกูเจ๋งไงกูเจ๋ง <laughs> ฟัก นี่ไงครับน้องๆโอ้โหอย่างคม
ไปแล้วไปแล้วนี่เป็น
อุ้ยอุ้ยปูที่นอนกลับด้าน นี่เลยครับน้องๆ ไปคุยกับล่ามะม่วงครับน้องๆ เหี้ยกลัวกลัวกลัว ใครไม่ใช่กู
เราเนี่ยเข้าตามมันเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
กูเอง
ไอ้ปื้ม
เอา คนละ
ซุย
กูเอง
ไอ้ปื้มมันซุย
ไม่คือเราจะอยากตายไงกะกะว่าจะแลกสักตัวอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงมันซุย
ตัวทีมไม่ได้บอก
ไอ้ปื้มมันซุยนะ
สวยเรื่องอะไร
ซุยนะ เออ นี่ไงแฟดเฟคมไง อ่ะ คม
โอ้นึกว่าจะแฟดเฟล แฟดเฟลว่าเหมือนดึงวันนั้นโอ๊ต
เอ้ยบูลลี่กูไม่มีคุยมาแล้วครับกูกลับมาแล้วครับน้องๆ
ไปกับ อะไรนี่
กูกลับมากับความแค้น
เอาดิเอาดิดึงดึงดึง
ไม่ดึงไม่รีบไม่รีบ นี่ไง กูลาดไง มันก็เลยแบบนี่ไงเอาละ
นี่ไงมาแล้ว
มาละมาละ รอเลยรอเลย มาแน่มาแล้ว ฮึบ จุก
โอ้ยแย่แล้ว
reset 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 อุ้ยเม็ดสิว อุ้ยเสียดายเดียว อืม อืม ไอ้ปื้ม <laughs> ขอด่ากูเด็กเป็ด โอ้โหเกือบเท่แล้วไอ้เหี้ยละกูไม่สนกูโยน <laughs> กูโยนแล้วไงกูโยน
เนี่ยโอ๊ตเป็นตะคริวอยู่เนี่ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด นี่ไงโยนตึงๆ ไปแล้วเอือ โลถูหน้า โอ้โห อุ้ยไม่ตาย อืมนี่ไง โอเคได้เลย
<laughs> โดนหิมะ
อืม มีปองไงกูมีปองไง เฮ้ย นั่นมันข่อยขนาด อุ้ยไม่ทัน
เอากูแทงป้อมอยู่นี่วะ
จ้าจ้า โอเค ตึงๆ <coughs> อุ้ย นี่ไง นี่ไง <laughs> กูแรงไง นี่ไงกูแรงไงนี่ไง เคียนตึงๆ <laughs> เคียนตึงๆ Coming through อะไรอ่ะ มันเล่นเป็นปะวะเนี่ย ช่วยด้วย โอ้โหอันติสู้เลยไหม นี่กูเป็นแทงนะเนี่ย นี่ล่ะ ตึงๆ เป็นแทงแม่งก็เปิดเทง
แต่ต้องออกดูดเลือดซะหน่อย
ยอมแล้ว
ไม่ก็วางหมด
ยอมแล้ว
คนยอมอยู่ไอ้เหี้ยเละขนาดนี้
เอาแล้วเหรอ โอ้ จบเร็วมาก
เละเป็นขี้
แล้วเซเรเดอร์ก่อนเดี๋ยว ปื้ม
เลยเหรอ
เออ
หดเลย
โหดเกิน เข้มเนี่ยโหดเกิน
ฮัลโหล
โหโดนคาตาเข้ามาป่านนี้น่าจะ ระเบิดนะเนี่ย
โอ้
แม่งโดนตัน
โอ้ fuck
อุ้ย
อ่ะเซียน
อุ้ยไม่ถึง สวยว่ะ
มาสวยไง กูล้างอายได้ละ ถูกไหมเกตคุง
อะไรเดินยังไงมา
ไอ้ดาเวนน่ะ ว้ายไอ้เหี้ย อะ อะ
คุยไม่ทัน รอดเลย
ฟ้า ไอ้เด็กเหี้ยนี่
เจมเข้าเข้าประตู โอ้
เออ นกอีก่อยของกู very good
อืม
โอ้ สวย
พิม
โอ้ สวยจัด
โอ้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 
โอ้ย
โอ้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 แบ่งด้วยกู โอ้
อืม
พี่ได้ไหมี
ว มันชนไอ้นั่นก่อนนะ
ได้
เน็ตหลุดอ่ะ
โอเค โอ้โหเฮียไอ้แม่งเชนซีซีกันสวยจัดเลย
คือสองให้โดนแล้วเข้าไปอันติเราว่าจินน่าจะตายนะเฮ้ย
เอาวะ เอาวะ
ดูก่อน
ฮ่าฮ่าได้ตังค์แล้วเว้ย
สวย การซ้ายก่อนนี่คืออย่างสวย
ร้านอย่างสวยไง
เข้มบวกได้นะมีอันติเข้มกระโดดมาเลย ฝั่งนู้นมันสี่ตัว
ฮ่าฮ่าสวยมาก โอ้โหเฮียเกือบแตก นี่
อุ้ยสวยมากเข้ม
อุ้ยหูเกลฟอนมายิงกูอ่ะ นี่ไงเอากูลาดคมคม
สวยจัดอ่ะ
โอ้ยเฮียชายคนนี้ไม่มีแผ่ว
เป็นอันติ คน
อู้
โอ้ยติดอันติจินิก กดได้ไหมนี่
ไอ้เฮียเอ้ยแม่งแบนไอ้เด็กเฮียขี้เสือกชิบหาย โอ้โหอุตส่าห์ใครแบบคม ไม่ใครเขาเรียกยืนตรง
บ๊ายบายไอ้หนุ่ม
เย้เย้
ก็
โอ้โหอยากดู replay เลยฮะอยากดู replay เลย
<laughs>
สวยจัดโอ้โห
หมาแขนกูอยู่อะ
โอ้โหแบบนี้ก็หลอมหลอมเลยเรียบร้อย
อุ๊ย อุ๊ย
สวย
สดชื่น
ชอบจริงเลย skill เนี่ย
อุ้ย
ใช่
โอ้ เข้มคุ้งรอดไหม โอ้โหแล้วกูจะเคลียร์ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนะเกียร์มันก็ไลท์เลยวะ
เฮ้ยโอ๊ตอ้า
ได้อยู่ แต่ได้ตัวเดียวอ่ะ <coughs> หุ้ย แย่ละ
อืมอืม ไม่ตาย
เออ
อ้าว
สวยไหม
สวย
สวยไหมสวยไหม
แพง
โอ้ย
อยู่ตายวะ เมียนติ
ฮะมาแล้ว
ต่อเลยแค่วิ่งไป
ต่อถึงไหม
ไม่น่าโอ้โห ไม่มีดูดเลือดเหรอโอ๊ตสักชิ้น
ไม่มี ยังไม่มียังไม่มี
ต้องมีบัตรเติร์ดอ่ะถึงจะพอ
หืออือได้ใช่ไหม
พอยืนได้
สวย
ไป
ไม่เป็นไรกูมีสิ่งนี้ออกเซียมได้เรื่อยๆ เฮียแล้ว จุกโอ้โหไม่พอ
เข้าตาเข้าตา
เอ็ดออฟไนต้องมางานนี้ อัดโล่ชิ้นสุดท้าย
เข้มเข้มเข้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เข้มทำอะไร
ทำแบบนี้ไง
บวกไง
เออฉันทำอะไร
เข้มทำแบบ
ไม่เห็นเหรอเข้มบวกไงถามทำไมอ่ะ
รู้เปล่า ไม่แปลก
เฮ้ยสวยนี่
นี่เลยไง ชิลเลย โอ้ยมันจุกกลับ
หายไปไหน
มันจุกกลับมันจุกกลับ
จูใช้เงา
จับเงา
ระวังกระสุนปิงปองนะ ฮะ เซียน หักปากกาเซียน
ไอเวรเลย
อุ้ยแหละอื้อหือเดินไปโดน
เขาไม่ตีอินทีกันก่อนเหรอ โอ้โห
ไม่ตี คิว เยเคมาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไป กูแฟรงค์ไงกูแฟรงค์ โหเรียบร้อย
หล่อไหมหล่อไหม
เคลียร์คลิปก่อนนะ โอ้โหยอันไม่มีอันตีว่ะเสียดาย กูหวานไง
สวย
กูหวานเข้าไปเลยไง ยังไงก็ต้องโดนอ่ะสักตัวนึงอ่ะ อุ้ยสวย งามงามงาม อุ้ยอู้
อุ้ย
โอ้โหเฮียเล่นท่ายากเกินไป
โอ้โห
เหนือจินตนาการนี่เฮีย
โดนจิน
สวย ทีเดียวเออโอเค ไอ้ใจร้านนะห้าวิ อุ้ยโอเคมีแบตสวยสวยสวยกูดกูด
อู้ แต่ไม่ใช่มึงไม่ move on ไอ้เหี้ยนั่นไม่ใช่กู
อ้าวใครวะ ไอ้ลิงเหรอ ไอ้ลิง
ได้ไหม
โอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ยโคตร
สวย
มานี่ไอ้เด็กเฮีย
โคตรแรง
มึงไปไหน มึงไปไหนมึงไปไหน
เหี้ยโคตรแรง
มานี่วูดอกเกาะไอ้หนู โอ้ยไม่เอาแล้วกันนะฮิวนั้น
อะดิอะไรอะไรเกิด
อุ้ย
โอ้โห
โอ้แฟนฉัน
ติดไม่ทัน
โอ้ย ไม่โดนโอ้ย เซ็งเลยทิศ
กูเข้าไปกูจะตายวะ
มันมีแฟดแน่นอนอ่ะไอ้เฮียเนี่ยมันมีแฟด
แต่ว่ามันไม่มีเลือดแล้วในเล่นยากนะ
เฮ้ยแต่ได้มันไม่มีซีซี สวยสุดยอดอู
ตั้งเจมวิ่งเข้าไป
กูมีเอ็กซอร์ไง กูมีเอ็กซอร์เนี่ยสูตรเดิม
เกตเกตอู้เกตต้องช่วย
เอ้าเฮียแล้วโอ้โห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 
เฮ้ยมันตะวันติเราอะ
เขาไปทำไมวะ จีจีเลย
อืม
กูเอาเลยไง ทำทรงเล่นๆกูเข้าจริงไงครับน้องๆอุ้ยสวย อุ้ย
ไปถึงตาเปล่า
อุ้ย อุ้ย ไอ้ปื้ม
ไม่ทันแล้วอ่ะมันเกิดอะไร
แม่งคงงงอยู่อะกูว่า <laughs> เปิดมาแฟด แจ๊ะเลยเหรอ เชี่ยแต่มีเวนว่ะ อุ้ยสวยปื้มสอง นี่ไง ฮิวฮิวฮิว
อ๋อ
เอาว่ะ นี่เลย อืม อ่าฮ่าเซียนไงครับน้องๆ มอไฟหม่งโป้งหกปุ๊บหม่งโป้งแน่นอน กำลังจะหกในสาม
แล้วตัวนั้นน่ะ
ช่างแม่งไง โอ้โห หินเบียดเนื้อบอกแล้วกูจูไง <laughs> มัวส่งนะเฮียน่ะ เจอกูไง จูอย่างคม เนี่ยปื้ม ดูทรงต้องมีอบีเซลแมสด้วยมั้ย
มานะกูจะหมดแล้วเนี่ย
แบตหูฟังจะหมดด้วยหรือเปล่าอือหือขึงสามไปเลยครับน้องๆ โอ้ยโอ้ยอันตีวิเดียว <laughs> เสียดายจัด เกณฑ์เลยมา อุ้ย หลบว่ะ เขาจุก ตังเท่าไหร่ล่ะ แล้วผมไม่ให้ตายไง <laughs>
<laughs>
เลี้ยงเลี้ยง
กูก็ไม่ตายยังไงล่ะ
กูเลี้ยง ยังเซียนอยู่ <laughs> ไม่ทัน เอ้ย <coughs> กูแช่แม่งเลยไง <coughs>
ผมก็ยังหายใจยังไงล่ะ
เออ ยังไงอ่ะ โอเค เอเรียวตัวนี้ว่ะตัวจีด้วย แล้วผมยังหายใจไง นี่ <laughs> ถ้าเพื่อนผมยังอยู่นะครับน้องๆ โอ้ย รองเท้ากันดีซีแน่นอนไอ้เหี้ยหม้อ <coughs> เก็บตังค์ไหมครับหนุ่ม เอาเอาโยนกลับด้าน <laughs> นี่กูแช่แป้งไง อ๋อ
แล้วกูก็ไม่ตายยังไงล่ะ
เวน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  ก็ยังคงไม่ตายยังไงล่ะ ชิวๆเพลินๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอมเงินไว้อมเงิน แล้วค่อยบ้วนมาทีเดียว โอ้โหอย่างคมอีกแล้วครับชายคนนี้
รอไฟโขกไม่โดนกูไง
เรียบร้อย โหแช่ขนาดนี้ตายเหอะแช่ปื้ม
<laughs>
อืมแช่ขนาดนี้ตายเหอะไอ้เหี้ย
ได้ปะ
แม่งไอ้ปื้มชูจักรแล้ไอ้เหี้ยหมาแม่งเกากูจับล็อกไอ้ตัดจัด
แต่กูกำลังจะกดไลค์ไงเพื่อน
สุดเฮ้ยเฮ้ยใครมา ว่าไงวัยรุ่น ผมจะปกป้องทุกคนเอง <coughs> นี่นะผม เขามาทำไมครับเนี่ย อืมเขารู้ใช่ไหมว่าเขาจะโดนแช่น่ะเฟเกอร์อ่ะเรียบร้อยแต่ เขาชื่อ เอส เค ที ที วัน เฟเฟก้าวะ
เอาเขาชื่อเฟเกอร์ด้วยเหรอ
เขาชื่อเฟก้าปึ๊บแป้งเลยดีไหมครับเนี่ยน้องๆ
มาทำไมเนี่ยมอไฟ
นี่ไงรู้ว่ามันจะดัก กูแช่แป้งก่อนเลยละกัน <coughs> อืม อืม
อันนี้โดนเอ็นเลย
เออ ไอ้ต้องมีตัดคิวอ่ะ
เฮ้ยบอกของผิดว่ะมันแทงนี่ว่ะ
มาปะล่ะครับน้องๆอืม อืมเกาไหมอ่ะลองมอไฟ มอไฟมอไฟไม่แรงอ่ะ <coughs> เฮ้ย โอ้โห หยุดเขาไม่ได้จริงๆว่ะชายคนนี้
พวกเราสามคนน่ะกูจริงกับใครอีกสักคนหนึ่ง
อ๋อกูกูโหน่งโดนกูแบบขอบขอบอ่ะ กูแช่แป้งแม่งเลยครับน้องๆ แช่แป้งเลย ปุ๊บ ฮ่าฮ่าเซียนเอื้อไม่เซียนละ อื้อหือ เรียบร้อย
กู snipe กัน snipe
กู auto attack ไง
เว็บ
<coughs> นี่ แช่แป้งแม่งเลยละกัน
จะดินเร็วได้เมื่อกี้
นี่ นี่ไง แล้วกูอึดไง กูอึดสุดๆเลยตอนเนี้ย แต่ชิ้นสุดท้าย Frozen Heart คิดว่าไง <laughs> แก้เผ็ดแม่งไอสัตว์อ้าวมา
จบละ
มาดิจานมา ดักหน้าไง แล้วกูดักหน้าไง แฟดโกดจริงๆจริง
อันนี้จริงคือแบบหยุดไม่อยู่แล้ว
อุ้ยคิวไม่ออกว่ะเมื่อกี้เสียดายจัด
อ๋อทวิตเฟสเป็นไอ้นี่เหรอ
อืม
เป็น เอ ดี
เป็นไอดีใช่ ไอสัตว์ใครไปจะตายเองไหมเนี่ย เงียบ
เหี้ยหมาแม่งกัดถึงในบ้านเลย
ร้อย
โอ
เอา
้